GSX R1000 นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น L8 นะ สวัสดีครับ G-Devil Shop Superbike นะฮะ วันนี้เรามีเจ้า GSX R1000 นะครับ โลมา L8 คันนี้มาเปลี่ยนลูกปืนล้อนะครับ เห็นว่าลูกปืนล้อน่าจะแตก น่าจะเป็นล้อหลังนะ คันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เปลี่ยนลูกปืนอย่างเดียวนะครับ นี่สภาพรถก็มาจากการขับขี่ ไปเที่ยวมานะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลยดีกว่า ไม่มีอะไรมากหรอก เดี๋ยวดูกันว่าลูกปืนตัวไหนที่มันแตก ลูกค้าให้ลูกปืนมาอันหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ เห็นไหมยับเลยนะ ปืน เนี่ยลูกปืนแตกทำให้ชุดเพลา ของแกนล้อนะครับ มันเหวี่ยงไปขูดกับ ชุดข้างในของล้อนะ มันเป็นรอยหมดเลย อันนี้เบี้ยวไปเลยนะครับ เละเลย ทำให้อันนี้คือลูกอันนี้คือตัวลูกปืนนะแต่ลูกปืนอ่ะมันหลุดลงไปแล้ว มันติดเพราะว่ามันเสียดสีกันจนมันติดไปเลยอ่ะพอมันแตกแล้วมันร้อนฝืนใช้งานมาพอมันร้อนปุ๊บมันละลายติดกันเลยไอ้ตัวเนี้ยอันนี้คือลูกปืนอันนี้คือเพลาล้อนะเดี๋ยวเราจะ เอามันออกจากกันนะ ติดแบบแน่นเลยนะครับ เหมือนเชื่อมเหล็กเลยอะ ไม่เอาออกดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนเพลาด้วยดีแหละ เสียเวลานะ นี่ก็ต้องสั่งเพลาอยู่ นี่เม็ดลูกปืน ร่วงเต็มเลย หนักครับแบบนี้กินยันไอ้เบ้าของล้อแม็ก แนะนำควรจะเปลี่ยนหมดเลยนะครับลูกปืนทั้งสองอันเลยนะเนี่ยด้านนี้ก็ไม่ค่อยดีนะ อันนี้ก็นี่ติดนะมันหมุนกึกกักกึกกักอยู่เนี่ย มันก็แตกแล้วละมั้งเนี่ย งานเข้านะ
18 ลงมาอันดับ2ครับ
ลูกปืนเก่านะ
กิติพงศ์วิภาพันธ์ สงสัยจะทำการขยับในช่วงธงเหลืองนะแล้วคืนตำแหน่ง
ที่มันละลายนะมันติดกับ เบ้าล้อมันติดขอบล้อเลย เบ้าล้
ลงอันดับ2 ครับหมายเลข 18 ชรันยูก็ขึ้นไปนำ
อของเบ้าของแกนล้อ เนี่ย เอาออกไม่ได้นะ อันนี้ไอตัวในมันก็มาละลายติดกับอยู่กับ บูทล้อนะครับนี่ เห็นไหมมันละลายติดกัน คือลูกปืนมันแตกแล้วฝืนขี่นะครับแบบนี้แล้วมันเจอความร้อนสูงนะมันก็เป็นแบบนี้นะ
ใส่แจ็คเก็ตสวยๆกันทั้งนั้นนะเดี๋ยวนี้ ลมเย็นพอดี
อันนี้เราพยายามต่อออกอยู่ หาวิธี กว่าจะออกได้นะนี่ยังไม่ออกนะนี่ยังเป็น นี่ล้อแทบพังเลยผมบอกนะ เราต้องทำการเจียเบ้านะครับ เพราะว่า ไอตัว เศษ ของถ้วยลูกปืนน่ะ มันละลายติดกับเบ้าไปส่วนหนึ่งนะครับ เราก็ต้องทำการเจียนะ เพื่อที่จะให้ มันใกล้เคียงกับบ่าลูกปืนเดิมที่สุด เพราะไม่งั้นมันก็ตอกบ่าลูกปืนตอกลูกปืนลงไปไม่สุดนะครับ เกือบจะได้เปลี่ยนล้อแล้วครับ นี่ก็ผมว่าล้อนี่ เสียหายเลยแบบนี้ ก็ช่วยไม่ได้นะครับ นี่เป็นการลูกปืนแตกแล้วฝืนขี่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อลูกปืนกันดีกว่า บูชเพลาล้อนะ นี่เป็นลูกปืนของแท้นะฮะ ของลูกค้าที่ให้มาไม่ใช่ของแท้เราจะไม่ใช้นะ เราใช้ของแท้ทั้งสองตัวเลย ตอนนี้ก่อนใส่ลูกปืนเราต้องใส่บูทด้วยนะครับ นี่บูทใหม่นะครับ เสียของเลยนะแบบนี้บอกเลยนะ ฝืนขี่ แล้วขี่ไกลด้วยนะครับลูกค้าไปเที่ยวจังหวัดน่านนะ แล้วขากลับนะลูกปืนมันแตกไม่รู้ว่ามันแตกจากไหนมานะ แล้วก็ฝืนขี่ก็ต้องฝืนขี่ต้องกลับบ้านนะครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset.
เจ้าซู L8 คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับล้อหลังโอ้โห บอกเลยว่าเละเลยนะครับ ล้อหลังเนี่ย โดนกินด้วยนะไม่ใช่โดนแค่เพลานะฮะ กลายเป็นว่า ฝืนขี่มากลายเป็นว่าทำให้ตัว เพลาไอตัวแบริ่งลูกปืนนะฮะมันละลายติดกับตัวล้อนะฮะ ผมนี่ต้องใช้เครื่องเจียช่วยนะครับเจีย ค่อยๆขัดค่อยๆเจียเหมือนเซาะร่องตอนนี้ก็ขี่ได้นะครับ โอเค ถ้ามาเอารถวันนี้ก็ไม่ได้ล้างนะถ้า พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะล้างให้ GSX R1000 L8 นะครับคันนี้ ฝืนขี่มาจากไหนก็ไม่รู้นะแต่ไปเที่ยวน่านมา แมงเต็มหน้ารถเลย วันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ เพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลยแต่ลูกค้าเหมือนจะรีบนะก็เลยแจ้งไปแล้ว โอเคใครสนใจส่งซ่อมนะ G-Devil Shop Superbike ยินดีให้บริการนะครับทุกค่ายทุกคัน